สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ ฝึกคิดกับครูเจมส์ลพบุรีนะครับ กลับมาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาลับสมองประลองปัญญากันในเรื่อง บอกใบ้ทายคำนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมใบ้คำกันนะครับ เราไปข้อที่1กันเลยนะครับ ขึ้นต้นด้วยคำว่ากะนะครับกึ่งเสียงนะครับ ลิงนะครับลิงข้อ1ลิงนะครับลิงเรียกกะอะไรครับ กะบีนะครับถูกต้องนะครับข้อ2พิธีกรชายที่วิเคราะห์ข่าวทางช่อง9อสมทนะครับ นักเรียนทราบไหมครับ อ้าวกะหนกนะครับคุณกนกนะครับ3นะครับ ประเพณีที่ทำหลังออกพรรษาแล้วคือการทอดอะไรครับ กฐินนะครับ4นะครับฮ่องเต้สั่งประหารผู้ทรยศเรียกว่าเป็น กบฏนะครับเก่งมากนะครับไปข้อที่5แปลได้2ความหมายบัวก็ได้ใจก็ดี กะมลนะครับต่อไปข้อที่6นักกีฬาที่ดีต้องเล่นตามอะไรครับ กติกาถูกต้องนะครับข้อที่7ส่วนกลางของกะโหลกศีรษะ หรือหัวภาษาเขมรเรียกว่า กะบาลนะครับ ต่อไปข้อที่8น้องคู่กับเชษฐานะครับลิเกชอบใช้นะครับเรียกว่ากนิษฐานะครับข้อสุดท้ายนะครับข้อ9นะครับยาน้ำแก้ไอชวนป่วยปีแปกอตาลูกอะไรครับ ลูกกตัญญูนะครับอ้าวบอกใบ้ทายคำชุดที่1นะครับนักเรียนตอบได้หลายข้อเลยเก่งมากนะครับ นักเรียนพอเข้าใจแล้วนะครับว่าบอกใบ้ทายคำจะเป็นอย่างนี้นะครับให้คำทายมานะครับนักเรียนตอบว่าเป็นคำว่าอะไรนะครับเราไปดูชุดที่2กันเลยนะครับ ชุดที่2ขึ้นต้นด้วยคำว่ากระนะครับกระ อ้าวเราไปดูนะครับหอยทอดไหนๆครับ ถูกต้องนะครับกระทะนะครับข้อ2ผัดแป้งแต่งตัวที่หน้าอะไรครับ เก่งมากครับกระจกนะครับ ข้อ3กรุงกริงกรุงกริงรถจักรยานมีอะไรครับ กระดิ่งนะครับเก่งมากนะครับข้อ4ทำให้ปลายข้างหนึ่งยกสูงขึ้นตอบว่าอะไรครับ กระดกเก่งมากนะครับข้อ5สวมใส่สบายแนบสนิท และ เก่งมากครับนักเรียนกระชับนะครับไปข้อที่6นะครับอยู่บนหลังปลาฉลามนะครับเรียกว่าอะไรครับ กระโดงนะครับเห็นกระโดงเราก็วิ่งหนีนะครับเราก็ว่ายน้ำหนีกันแล้วนะครับข้อ7นะครับภาชนะปากกว้างมีรูปต่างๆสำหรับปลูกต้นไม้เรียกว่ากระอะไรครับนักเรียนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ กระถางนะครับ ที่บ้านนักเรียนทุกคนมีนะครับ ข้อ8นะครับไม้ไผ่ที่ตัดเป็นท่อนๆเรียกเป็นอะไรครับ กระบอกนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่9นะผ้านุ่งผู้หญิงแบบสากลเรียกว่า กระโปรงนะครับนักเรียน เข้าใจดีแล้วเราไป บอกใบ้ทายคำชุดที่3กันเลยนะครับ ชุดที่3ขึ้นต้นด้วยคำว่า กะครั้งนี้กะไม่มีรอเรือควบกล้ำนะครับ ลิงเกียรติอะไรเอ่ยเก่งมากครับกะปินะครับต่อไปข้อที่2นะครับหน่วยมาตราช่างเพชรพลอยเรียกว่ากะหลัดนะครับเก่งมากนะครับ3นะครับส่วนแข็งที่หุ้มเนื้อมะพร้าวนะครับนักเรียนเห็นไหมกะอะไรครับกะลานะครับข้อ4นะครับแกงชนิดหนึ่งสีเหลืองปรุงด้วยเครื่องเทศ หรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่าโสเภณีเรียกว่า กะหรี่นะครับ ข้อ5ตุ๊ดหรือคนที่มีอวัยวะเพศทั้งชายและหญิงนะครับตอบว่ากะเทยเก่งมากครับข้อ6ปิดและเปิดหนังตาโดยเร็วเรียกว่า กระพริบนะครับเก่งมากนะครับข้อ7อาการเดินไม่ปกติเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเรียกว่า กะเพลกนะครับเก่งมากข้อ8ชามอ่างหรือถาดเรียกอะไรครับ ที่ใช้อยู่ที่บ้านกะละมังนะครับเก่งมากนักเรียนข้อสุดท้ายนะครับของชุดที่3นะครับทันใดปัจจุบันทันด่วนไม่คาดฝันมาก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องอะไรครับกระทันหันนะครับ นักเรียนตอบได้เก่งมากเลยนะครับใครยังตอบไม่ได้ไปฝึกคิดกันในชุดที่4กับบอกใบ้ทายคำนะครับขึ้นต้นด้วยคำว่ากานะครับคำว่ากา ข้อที่1นะครับหญิงมากชู้หลายผัวหรือสีเครื่องแบบข้าราชการพลเรือนนะครับตอบว่าอะไรครับสีอะไร กากีนะครับข้อ2นะครับเจ้าแม่แห่งความชั่วร้ายเสนียดจันไร นะครับเราเรียกว่าเจ้าแม่กาลีนะครับข้อ3นะครับ ควายนะครับควาย นอกจากกระบือแล้วยังเป็นกาเรียกว่ากาอะไรครับ กาสอนนะครับข้อ4นะครับบ่อนการพนันเรียกว่าบ่อนอะไรครับ กาอะไรครับนักเรียนครับใหญ่ๆนะครับแถบชายแดนไทยแถวประเทศเขมรนี่เยอะเลยนะครับ เรียกว่ากาซีโนนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับไม่มีใครร่ำรวยจากการพนันนะครับนักเรียนต่อไปข้อที่5นะครับชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่งเนื้อไม้สีขาวกลิ่นฉุนร้อนนะครับ กาอะไรเอ่ยกาหลงนะครับ ต่อไปข้อที่6นะครับใบชาเมล็ดกาแฟจะมีสารอะไรครับกินแล้วเราติดเลยนะครับไม่ดีเลยนะครับกาเฟอีนนะครับ ข้อ7นะครับนกที่ชอบไข่ให้แม่กาฟักนะครับนกอะไรครับนักเรียน เป็นเพลงกล่อมเด็กนะครับกาเหว่านะครับ ข้อที่8นะครับ เป็นสำนวนนะครับลักษณะที่คนดำนะครับแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีแดงนะครับเราเรียกว่ากาอะไรครับ ถูกต้องนะครับกาคาบพริกนะครับอ้าวข้อสุดท้ายของชุดที่4นะครับ ตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงนะครับอ้าวตัวค่าเสียงเรียกว่าตัวกาลันนะครับ อ้าวใครตอบถูกทุกข้อเก่งมากเลยนะครับใครตอบไม่ถูกก็ ไม่เป็นไรนะครับฝึกคิดต่อๆไปนะครับถ้าใครคิดช้าก็สามารถกดหยุดก่อนที่เฉลยจะกดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรากดหยุดได้นะครับเราไม่รีบนะครับ ต่อไปนะครับชุดสุดท้ายนะครับชุดที่5นะครับขึ้นต้นด้วยคำว่ากำนะครับกอำกำนะครับอ้าวข้อที่1นะครับไม่ให้เห็นตัวนะครับเรียกกำอะไรเอ่ยเราไม่ให้ใครเห็นตัวนะอ้าวเฉลยนะครับกำบังข้อที่2ชื่อเครื่องประดับสำหรับสวมข้อมือหรือข้อเท้า อ้าวนักเรียนตอบได้แน่นอนนะครับกำไลนะครับ ต่อไปข้อ3มือที่กำเข้าให้แน่นเพื่อจะทุบ กำอะไรครับกำอะไรครับกำปั้นนะครับข้อที่4นะครับเทือกเถาเผ่าพันธุ์นะครับเราเป็นเทือกเถา เหล่ากอเผ่าพันธุ์ไหนนะครับเรียกว่ากำอะไรครับกำพืชนะครับนักเรียนห้ามลืมกำพืชของตัวเองนะครับได้ดีแล้วอย่าลืมตัวนะครับเหมือนวัวลืมตีนนะครับต่อไปข้อที่5นะครับอาการรุนแรงมากขึ้น ช่วงนี้นะครับก็ภาวนานะครับให้โควิดนะครับหายไปจากประเทศไทยนะครับถ้าใครมีอาการรุนแรงมากขึ้นนี่อาจเสียชีวิตได้นะครับเราเรียกว่าอาการอะไรครับ กำเริบนะครับอ้าวนักเรียนต้องดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะครับ ข้อ6นะครับธาตุสีเหลืองติดไฟง่ายใช้ทำยาหรือทำดินปืนอันตรายเลยนะครับนักเรียนเรียกว่ากำมะถันนะครับอ้าวข้อที่7นะครับตำแหน่งพนักงานฝ่ายปกครองราษฎรที่อยู่ในเขตตำบลนะครับ ปกครองตำบลนะครับต้องเรียกว่ากำนันนะครับไปข้อที่8นะครับ เลือดที่ออกทางจมูกนะครับใครเสื้อสีแดงๆออกทางจมูกไม่ต้องตกใจนะครับเป็นกันได้ทุกคนนะครับเรียกว่าเลือดกำเดานะครับข้อสุดท้ายนะครับของชุดที่5ชุดสุดท้ายนะครับไร้บิดาหรือมารดาเลี้ยงดูตั้งแต่เด็กนะครับน่าสงสารมากเลยนะครับเราเรียกว่าเด็กกำพร้านะครับ วันนี้นะครับ5ชุดกับบอกใบ้ทายคำนะครับครูเจมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะเพื่อให้นักเรียนนะครับกระตุ้นให้นักเรียนได้คิดนะครับสนุกสนานกันนะครับใครคิดได้ทุกข้อถือว่าเก่งมากคิดไม่ได้เราก็กดหยุดแล้วค่อยๆคิดนะครับเพราะฉะนั้นฝึกคิดทุกวันนะครับฝึกคิดทุกครั้งนะครับกับฝึกคิดกับครูเจมส์ลพบุรีนะครับถ้านักเรียนชอบนะครับเราไปดูช่องทางการติดตามนะครับ อ้าวติดตามได้ทางเพจเก่งไทยกับครูเจมส์นะครับหรือถ้านักเรียนยังอยากทายชุดต่อๆไปหรือทายปริศนาอื่นๆนะครับก็ไปที่ช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับถ้านักเรียนคนใดชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเจมส์นะครับวันนี้ครูเจมส์ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ